สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครช่องลูกี้คาวาอินะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเก็บงานนะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ข้างในบ้านพี่อ๋อนะครับกำลังติดแผ่นพื้น กาวนะครับกระเบื้องกาวนะครับ
จริง ก็บ่ได้อีกเนาะมันสิ
ข้างบนก็สวยนะครับข้างบน
ถ้าเบิ่ง เบิ่งไปนี่ดีกว่าเนาะ
ฟ้าอ่อนนะขาวฟ้า
ให้มันลดทอดไปดีกว่า 80% แล้วพื้น
80% แล้วนะครับ
95แล้ว
นะ95 แล้ว
อยู่ดีทั้งวันแหละ
มีใครให้มากกว่า 95 ไหมครับ
ยังไม่ร้อย
ยังไม่ร้อยอีกนะครับ
ไฟก็เรียบร้อยฝ้าเพดานก็เรียบร้อยครับ ผม
นี่ครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะว่าผมรวมตัว
ลุงพลก็
รวมตัวใครเนี่ย
กำลังขัดประตูให้อยู่นะครับ
รวมตัวมาเตยยกบ้านเลยนี่
รวมตัวมาแต่เช้าแล้วนะครับ
เตยยกบ้านแล้ว
แต่เช้าแล้วครับ
มาทำทั้งฝ้าเพดานให้นะครับแล้วก็มาทำพื้นให้นะครับ
ครับ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว
เลขบ่ได้ครับ พัดเอาเลขครับ
นี่นะครับลุงกำลังทำอันนี้ให้นะครับ
ก็เลย
ไกลมือเลยสิ
ครับผม
ซอยไหนครับ
ไฟก็ทำให้ฟรีฝ้าก็ทำให้ฟรี ขอเครื่องทำน้ำอุ่นผมอีกผมก็จะจัดให้ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นมือถือ แอร์อีกครับ
แอร์อีก
เอธรรมชาติ
ผมจะซื้อแอร์ให้อีก
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับเนี่ยครับคุณอ๋อ DIY นี่ก็สายบุญสายบุญแกอยากได้อยู่เพราะเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เดี๋ยวผมจะจัดให้หนึ่งเครื่อง
เดี๋ยว
เอาไหม
กูร่มยี่นะพี่ถึงแล้ว
จากกระเป๋าหิ้วแล้ว
มีด้วยเหรอ
เครื่องทำน้ำอุ่นมือถือ
เป็นแบบไหน
แอร์ก็แอร์มือถือนะ
ต้มเอา
ช่างพัดก็อยากได้มันบอก
เอาจุดเทียนนะบอก จุดเทียนนะบอก
นี่นะครับ
นี่ก็ลุงพลครับกำลัง
เห็นไหมลุงกำลังทำประตูให้พี่อ๋อนะครับ
ซ่อม
มาซ่อมให้นะครับ
มาก็ซ่อมทันทีทันใดเลยครับ
เห็นว่าลุงบอกว่ามันบาดมือว่ะก็เลยเอาอันนั้นมาเจียให้เลยนะครับ
นี่ก็ยัง
บริพัตรเนี่ยมันเป็นคนน่ารัก
นี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับบ้านหลังนี้ไอ้คนนี้ครับเป็นคนทำ
นะ
ยังมีหน้ามีตามานั่งดูเขาทำเขาแก้งานเจ้าของอีกครับ
โอ้
ถ้าผมแล้วนะ
โดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
พอแล้ว ทำดีแล้วนะ
มัน
ทำดีแล้วครับ
เผาแบบระยะ เผาขนเลยแหละ
ไหนไม่เป็นไร
ไหม้แล้วครับตอนนี้
คุยกัน
เผาแบบไหม้เลยนะครับช่างพัด
เนี่ยลุง
ไว้เผื่ออย่างนี้ไม่เผื่อ
นะครับ
พลได้ซ่อมงานให้ก็เนี่ยก็มานั่งถ่ายแบบ
ไม่ลุงขัด
ดีอกดีใจ
เพิ่นขัดเนี่ยครับ
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปเนี่ย
เอาเลข
อ๋อ
เรื่องห่างทั้งมันนิดหน่อยเอาเลย
ตอนนี้ลุงกำลังขัดประตูให้นะ
เอาเลย
ส่วนพี่อ๋อพี่สายบุญก็กำลังเก็บขอบมันนะครับเก็บขอบ
ในสักวันหนึ่งมันต้องคว้าตรงนี้น่ะ สักวันหนึ่งมันต้องจับอ่ะ
ครับ
เข้าออกวันจับอยู่แล้ว
ครับเมื่อกี้ก็จับ
คุยกันอยู่ครับเมื่อเช้าเนี่ยครับ
ว่าจะรีบดอกนี่
คุยกันอยู่เมื่อเช้าเนี่ยครับ
อ๋อมันว่าสิเฮ็ดนะครับพี่อ๋อแต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดว่าพี่อ๋อว่าเดี๋ยวสิจัดการเอง
ผ่าซ้ายเนาะผ่าซ้ายครับ มันจะเหมาะรู้บน
พี่อ๋อที่เหลือเพิ่นสิเก็บเองนะครับก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ได้จะคุยกันเมื่อเช้าเนี่ยมันลายเวียกพวกเลย
เดี๋ยวนี้ละยังไม่ได้ตัวนี้โดนใจตัวนั้นอย่าลืมล่ะ
แต่คนรับผิดชอบที่จริงน่าจะเป็นช่างพัดนี่นะครับมันมีหน้ามีตามานั่ง
อะไรไหม
รับอยู่พี่โอบอยรับเนาะ
ช่างพัดงานเยอะตรงนี้นะครับถ้าเสียงานเลยก่อนหลายว่า รับงานบ่ไหวนะครับงานเยอะเกิน
นี่ก็สายบุญนะครับตั้งใจเหลือเกินครับ นี่ก็เจ้าของบ้านนะครับ
นี่นะครับ
หลอกผมมาได้ทั้งวัน ดีใจ มีเจอกัน
เลื่อนปิดเปิดได้
เรื่องนี้บอก
ต้องใส่แห้งเนี่ยครับ
มันตกล่างบ่ครับไม่ได้ใส่ไง
ประตูเลื่อน
ตอนนี้ลุงพลกำลังเทสประตูนะครับช่างพัดก็นั่งหัวเราะมีผลงานตัวเอง
มือของ
โอ้ยมีความสุขเหลือเกิน
ผ่านไม่ผ่าน
ถ้าเป็นงานผมนะมีคนมาแก้งานผมแบบนี้นะผมไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนครับ
ผ่านไม่ผ่านนะครับผ่านไม่ผ่าน
เอาไหมเอาไหมไม่โทษซักให้นะ
ฮะ
ของพี่ได้เอาไหม
ของพี่อนุวัฒน์
สองอันเอาไหม อะไรก็ไม่รู้ครับนี่หน้าต่างนี่ในหน้าต่างนี่ครับ โผล่มานี่ครับ เดี๋ยว ผมงงครับว่ามันอะไรในหน้าต่าง
หลายครับหลาย
โอ้โอ้มีเจ้าของนะครับ
แม่น
ผมนึกว่าของเขา
นี่นะครับเก็บงานนะเก็บงาน
เก็บงาน
มันเป็นยังไง
มันแตกมัน
ดูลุงกำลังเก็บงาน
ไม่
ประตูมันเลื่อนยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวรอหลายช่างพัดที่ให้น้อยเลย แค่นี้ละโอ้ย
ธรรมดาบ้านมันยังไม่เก็บมันต้องเก็บงาน
มีหลังนี้หลังเดียวนะครับที่ว่าไม่ให้ช่างเก็บงานนะครับ พี่อ๋อเก็บเองนะครับ
พัดไปเรื่องบ้านเลยครับโอ้ย ไปลังอ่ะมันจะไปแก้ไขนะโอ้ย
วันนี้ก็ พี่อ๋อใช้พลังงานเยอะนะครับวันนี้ทั้งวันนะครับ เรียบร้อย สวยแล้วนะครับบ้านพี่อ๋อนะครับครับผม
เขาทำกับมือครับเขาทำกับมือเขาจะทำด้วยความภูมิใจ คนใส่หมวกนี่ครับ ยิ้มยิ้มย่องฝ้าก็ทำแต่หลอกผมมาทั้งวันเลย
ทำเองทั้งวันครับ
ทำเองทั้งวัน
อันนี้เป็นเหมือนบ้านสวนพี่อ๋อนะครับ เป็นเหมือนบ้านสวน
บ้านหลังที่9ครับ
บ้านหลังที่9
นั่น
กับคู่หูเขาครับสายบุญ ทุบดังๆแน่ มันบดแย่เลยนะ
ทุกเหมือนคนไม่มีเมียเนาะ
เข้าสุด ก็โอ้
กำลังเก็บงาน
นี่
หลังคานะครับฝ้าเพดาน
นี้เขาจะรักคนก็ต้องทำไมจริงจังเลยทุบไปหนัก
แผ่นไม่ผมเลยแผ่น
สวยนะครับ
อะไรของ
เดี๋ยววอลเปเปอร์นิดนึงนะครับ ตอนนี้ลุงกำลังเก็บงานด้านนอกนะครับนี่นะครับ ทางเข้านะครับประตูทางเข้านะครับ นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ